สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
แม้ว่ากฎของจักรวาลจะไม่แน่นอนแต่มันส่งผลกระทบต่อเราแต่ละคน ไม่ว่าเราจะเป็นบุคคลหรือเทพเจ้า สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่คุกคามการพัฒนาของจักรวาลก็จะถูกกดขี่หรือปฏิเสธโดยกฎของจักรวาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าเจ้าแม่ทับทิมแดงในอดีตจะน่ารังเกียจแต่จริงๆแล้วเธอก็ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดภายใต้กฎของจักรวาล ความหวังคือการหลุดพ้นจากการกดขี่ของกฎจักรวาลและสร้างอาณาจักรพระเจ้าของเธอเองเธอคิดว่าเธอกำลังจะประสบความสำเร็จแต่เธอไม่รู้ว่ามีอุปสรรคเช่นหลานเซียนหยูรอเธออยู่เท่านั้นอันที่จริงเราก็กลับมานานแล้วเช่นกัน มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเธอที่จะปลุกปั่นสิ่งใดๆเลย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เขาก็เหลือบมองไปที่ฉางกงเว่ย จากนั้นก็พูดต่อว่า ดังนั้น ข้าค่อนข้างจะสัมผัสได้ว่า เขาสัมผัสอะไรได้ เพราะสายเลือดของข้าสัมพันธ์กับหลานเซียนโหย ข้ารู้สึกได้อย่างคลุมเครือจากเขาว่า การล่มสลายของเทพเจ้ามังกรและการทำลายล้างเมืองอาณาจักรเทพเจ้ามังกรน่าจะเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในการสร้างดาวพระเจ้า เจ้าเข้าใจสิ่งที่ข้าพูดไหม ชางกงเว่ยตกตะลึงและพูดว่า เจ้าหมายถึงกฎของจักรวาลต้องการให้มีดาวเทพปรากฏขึ้นจริงๆงั้นเหรอ ถังซานพยักหน้าและพูดว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ ในทางตรงกันข้ามนี่ก็หมายความว่ามีความเป็นไปได้มากที่แม้จะขยายให้ใหญ่ขึ้นก็ไม่สามารถจำกัดการดำรงอยู่ของดาวเทพได้ ชางกงเว่ยพยักหน้าและกล่าวว่าจริงๆแล้ว หลังจากที่บรรลุอาณาจักรเทพแล้ว ความแข็งแกร่งของเราก็จะเติบโตไปพร้อมกับการเติบโตของอาณาจักรเทพด้วยในทางกลับกัน อาณาจักรเทพก็จะแข็งแกร่งขึ้นเช่นกันเมื่อเรานำทางพลังมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป อาณาจักรเทพเจ้าจะพัฒนาไปในทิศทางของดาวเทพ แต่จนถึงทุกวันนี้เราไม่เคยเห็นดาวเทพเลย ควรจะเป็นว่ากฎของจักรวาลไม่อนุญาต แต่ทำไมเป็นเช่นนี้ ถังซานกล่าวว่า นั่นจะเป็นการพัฒนาของจักรวาล จักรวาลต้องการมีชีวิตอยู่ต่อไป ใครล่ะจะไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ร่างกายของจางกงเว่ยสั่นเทาและเขาก็ไม่พูดอีก ในอีกด้านหนึ่ง การปะทะกันระหว่างไต้อยู่เฮาและหลานเซียนยูนั้นเต็มไปด้วยความผันผวน รูปแบบการต่อสู้ของไต้อยู่เฮาอาจกล่าวได้ว่าแปลกมาก เขายังสามารถแปลงร่างเป็นไต้อยู่เฮานับไม่ถ้วนในสนามรบ และแต่ละคนก็มีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง วิธีการต่อสู้ของหลานเซียนยูนั้นตรงไปตรงมาและมีประสิทธิภาพ ทุกๆการโจมตีของหอกเทพเจ้ามังกรนั้นให้ความรู้สึกที่ทำลายล้างทุกสิ่ง ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแปลกแค่ไหน เขาก็สามารถทำลายมันได้ ช่วยไม่ได้ในการแอบชื่นชม บางทีนี่อาจเป็นความหมายที่แท้จริงของกฎต้องห้ามของราชามังกรที่เขาสร้างขึ้น แต่ไม่ว่าราชาเทพทั้งสองจะปะทะกันอย่างไร ผลพวงของการปะทะก็ไม่สามารถละทิ้งขอบเขตของแสงสีทองได้ โล่ป้องกันสามารถสะท้อนกลับภายในโล่แสงเท่านั้น แม้ว่าเขาจะไม่ดีเท่ากับหลานเซียนหยูแต่ในทางปะทะกัน หลานเซียนหยูก็ยังไม่มีสติในเวลานี้ และไม่มีความสามารถในการปรับตัวมากนัก ภายใต้การต่อสู้ของเขาหลานเซียนหยูทันใดนั้น ไม่มีอะไรที่จะทำกับเขาได้เห็นได้ชัดว่าพฤติกรรมของไต้อยู่เฮาก็เป็นเช่นนี้ มันมีประสิทธิภาพมากในการมีอิทธิพลต่ออารมณ์ของหลานเซียนหยู ทำให้ความบ้าคลั่งและความโกรธของเขาชัดเจนมากขึ้น และในขณะเดียวกันการกลืนกินที่เขาดูดซับก็รู้สึกว่าจะมากเกินไป ชั่วขณะหนึ่งทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีฝ่ายใดชนะ ทั้งสองคนตกอยู่ในทางตันของการต่อสู้ ทั้งเหรนและกูเย่นาต่างเฝ้าดูอย่างประหม่าและเหงื่อออกโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าเขาจะเป็นเทพเจ้ามังกรได้หรือไม่นั้น เกี่ยวข้องกับชีวิตลูกชายของเขา หรือความเป็นความตาย เซียวอูจับมือลูกของเธอแน่น ในเวลานี้ถังซานเหลือบมองไปที่เสี่ยวอูเป็นครั้งคราว เมื่อสายตาของเขามองไปที่เสี่ยวอูเขาก็เต็มไปด้วยความอ่อนโยน จักรพรรดิฉินได้โปรดดำเนินการด้วย ถังซานหันไปหาชายหนุ่มรูปงามที่อยู่ข้างหลังเขาแล้วพูด ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าข้าจะเล่นเพลงที่มีชื่อว่าชิงปิงเลอร์ให้เขาฟัง โดยใช้กูฉินเก้าสวรรค์ของข้า เทพสมุทรครอบครัวของท่านน่าทึ่งจริงๆ จักรพรรดิฉินหลังจากพูดเสร็จก็ก้าวออกไปในอากาศแล้วนั่งขัดสมาธิไม่ไกลจากโล่แสงสีทอง รูปมือขวาต่อหน้าเขา กูฉินที่สวยงามปรากฏขึ้นบนเขาของเขาอย่างเงียบๆ เขากดสายด้วยมือทั้งสองข้างด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา ชั่วขณะต่อมาเขาก็กดและดึงนิ้วของเขาและกูฉิน ที่มีเจ็ดสายและตาสัญลักษณ์สิบสามก็เริ่มปรากฏและส่งเสียงที่ชัดเจน เสียงของกูฉินนุ่มนวลและสง่างามมีเสน่ห์แบบโบราณ และแพร่กระจายไปทั่วสนามรบทันที ไม่เพียงแต่สองคนในการต่อสู้ระหว่างราชาเทพเจ้าเท่านั้นที่ได้ยินมัน แต่ผู้มีพลังอำนาจคนอื่นๆในปัจจุบันก็ได้ยินมันเช่นกัน ผู้แข็งแกร่งของสหพันธรัฐม้ามังกรรู้สึกชัดเจนที่สุด พวกเขารู้สึกว่าอารมณ์เชิงรบทั้งหมดถูกขับออกไปทันที หลังจากได้ยินเสียงกูฉิน พวกเขาดื่มด่ำไปกับเสียงเพลง รู้สึกมีความสุขในใจ รู้สึกสบายใจไปทั่วทั้งตัว และก็ผล็อยหลับไป เสียงของกูเฉนระดับเทพนี้แพร่กระจายไปทั่วทั้งอวกาศ และไปยังยานอวกาศของมนุษย์ ไม่ว่าทุกคนจะมีพลังแค่ไหนก็ตาม หลังจากได้ยินเสียงกูเฉิน พวกเขาก็รู้สึกสบายใจไปทั่วทั้งร่างกาย ดูเหมือนว่าความกังวลทั้งหมดจะหายไปในเวลานี้ และที่เหลือมีเพียงความสบายและความผ่อนคลายอันไม่มีที่สิ้นสุด ความเร็วของคนทั้งสองที่ต่อสู้กันในแสงสีทอง ก็ช้าลงมากเช่นกันเห็นได้ชัดว่าไต้อยู่เฮาได้รับผลกระทบน้อยลง เพราะเขาตื่นตัวและมีระดับการฝึกฝนในระดับราชาเทพ ดังนั้นความต้านทานต่อดนตรีของเขาจึงแข็งแกร่งขึ้นโดยธรรมชาติ หลานเซนอยู่ได้รับผลกระทบอย่างมาก ในดวงตาของเขาแสงก็ปรากฏขึ้น และแม้กระทั่งบางครั้งก็มีท่าทีสงบ แต่ทว่าไม่ว่าดวงตาของเขาจะเป็นอย่างไร เหล่าราชาเทพที่อยู่ในปัจจุบันก็รู้สึกได้ว่าจิตสำนึกของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ความสงบที่นี่เป็นเพียงผิวเผิน ทำให้ความเร็วในการต่อสู้ของเขาช้าลง และการโจมตีที่น่ารังเกียจของเขาอ่อนแอลง ไต้อยู่เฮาถอนหายใจด้วยความโล่งอก การคุกคามของหอกมังกรที่มีต่อเขาก็ค่อนข้างดีเช่นกัน เขาแทบจะต้านทานไม่ได้หลายครั้ง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพลังกดขี่ที่มาจากรัศมีสายเลือดของหลานเซียนอยู่นั้น แข็งแกร่งเกินไป ภายใต้การกดขี่เช่นนี้ จิตวิญญาณทั้งหกของเขาไม่สามารถใช้กำลังได้แม้แต่ครึ่งเดียว เขายังคงมีวิธีการที่แข็งแกร่งอยู่บ้าง แต่วิธีการเหล่านั้นมีแนวโน้มที่จะทำร้ายหลานเซียนโหยซึ่งเป็นหลานชายของเขา วิธีการต่อสู้บางอย่างจึงใช้ไม่ได้ การกระทำของจักรพรรดิฉินช่วยผ่อนคลายความกดดัน จากฝั่งเขาอย่างเห็นได้ชัดไต้อยู่เฮาอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าน้องชายและน้องสะใภ้ของเขาฝึกฝนสัตว์ประหลาดชนิดไหน ในขณะนี้หอกเทพเจ้ามังกรในมือของหลานเซียนหยูก็ค่อยๆถอยกลับไป และดวงตาของเขาก็เปลี่ยนไปและสว่างมาก แสงเก้าสีก็ปรากฏราวกับว่ามีอ่างวางวนในการสืบเชื้อสายของเขา และมันก็สว่างขึ้นเรื่อยๆในการหมุนอย่างรวดเร็วไต้อยู่เฮารู้สึกตกใจ เขาไม่เคยรู้สึกผ่อนคลายเลย เพราะว่าหลานเซนหยูเลิกใช้หอก แต่เขากลับรู้สึกถึงอันตรายอย่างแรง ด้วยเพลงชิงปิงเลอร์ของจักรพรรดิฉินที่น่าสะพรึงกลัวและพลังมังกรขนาดมหึมา ก็ถูกระดมพลในทันที สมาชิกเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมด ถูกดึงดูดโดยหลานเซนหยูและครู่หนึ่งเสียงคำรามของมังกรก็สั่นสะเทือนท้องฟ้า เปลวไฟเก้าสีอันเจิดจ้าลูกโชนและเกล็ดเก้าสีบนร่างของหลานเซนหยู ก็กลายเป็นระเบิดเก้าลูกในทันที โลกแสงแตกสลายไปหมด ช่างเป็นคนที่แข็งแกร่งจริงๆ ชางกงเว่ยอดไม่ได้ที่จะอุทาน และร่างนั้นก็บินออกมาจากด้านข้างของเขาราวกับสายฟ้า มันเป็นร่างสีเทาที่ไม่เด่นซึ่งเดินผ่านไต้อยู่เฮาในช่วงเวลาถัดไปไต้อยู่เฮารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่มาจากหลานเซนหยูในเวลานี้ และเขาไม่กล้าแสดงความเมตตาอีกต่อไป แสงในดวงตาของเขาเปล่งประกายและความตกใจทางจิตวิญญาณก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เห็นได้ชัดว่ามันแข็งแกร่งกว่าครั้งก่อนมาก มุมปากของจักรพรรดิฉินกระตุกเขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าเขากำลังมีปัญหาเดิมทีเขาต้องการสงบสติอารมณ์ของหลานเซนโยแต่ใครจะรู้ว่ามันกระตุ้นให้หลานเซนโยตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่าง นี่น่าจะเนื่องมาจากความสามารถอันทรงพลังของเทพเจ้ามังกร ที่เขาได้รับการสืบทอดมาทันใดนั้นไต้อยู่เฮาก็รู้สึกถึงวิกฤตอย่างรุนแรงเสียงกู่ชินเปลี่ยนไปและทันใดนั้นก็มีเสียงเหมือนโลหะชนกันซึ่งกลายเป็นอีกเพลงหนึ่งทันทีมันปล่อยแรงกดดันอันทรงพลังราวกับม้าเหล็กเพื่อปราบปรามหลานเซียนหยูแต่ทว่าหลานเซียนหยู ยังคงแทงหอกออกมาโดยไม่ลังเลใดๆทักษะความพิโรธของเทพเจ้ามังกรได้เพิ่มพลังของเทพเจ้ามังกรของเขาให้ถึงขีดสุด และหอกเทพเจ้ามังกรก็เปล่งประกายด้วยความฉลาดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มันเป็นการหลอมรวมของเวลาและพื้นที่ การรวมกันของธาตุต่างๆทั้งหมดและพลังอันบริสุทธิ์ของราชามังกร ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกรวมเข้ากับหอกนี้ในตอนท้ายในความเป็นจริงนี่ไม่ใช่ทักษะเวทมนต์ที่สืบทอดมาจากเทพเจ้ามังกร แต่เป็นทักษะเวทมนต์ของเขาเองที่สร้างขึ้น ในการรวมพลังของเทพเจ้ามังกร ในสภาวะหมดสตินี้ร่างสีเทาเดินผ่านใต้อยู่เฮ้าในทันทีและแสงสีเทาใส ดุจคิดตั้นก็แวบผ่านไป ด้วยความฉลาดที่สดใสและพลังกดขี่เสียงคมชัดดังขึ้นทำให้การป้องกันรอบๆถังซานพังทลายลงในทันทีแม้ว่าถังซาน จะวาดวงสวรรค์ลึกลับอีกวงหนึ่งมาคุมไว้พวกมันทั้งหมดก็แตกสลายซึ่งแสดงให้เห็นว่าขอบเขตในการวิจัยครั้งนี้เข้มข้นเพียงใด ร่างสีเทาเด้งกลับมาแต่หอกมังกรเก้าสียังคงแทงไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง การโจมตีจากร่างสีเทาและการช็อกทางจิตวิญญาณของใต้อยู่เฮาไม่สามารถหยุดความก้าวหน้าของหลานเซียนอยู่ได้ราชาเทพทุกคนต่างก็ตกตะลึง พวกเขาทุกคนรู้ว่าร่างสีเทานั้นเป็นใครในเวลานี้รูปร่างนั้นก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน เป็นคนหน้าตาหล่อเหลาและมีนิสัยค่อนข้างมืดมน เขาเป็นคนคนเดียวกันทุกประการ เขาเป็นเทพแห่งความตายซึ่งยังคงแข็งแกร่งกว่าใต้อยู่เฮาในบรรดาราชาเทพในโลกเก่าของเขาเขามีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าอันไตและรูปลักษณ์ของความประหลาดใจผ่านไปเขารู้สึกได้ว่าหลานเซนโยผู้ซึ่งแทงหอกออกมาได้เข้าสู่สภาวะพิเศษซึ่งเป็นสภาวะที่การแทรกแซงทั้งหมดจะถูกแยกออกและความสามารถในการควบคุมใดๆจะไม่ได้ผลดังนั้นไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิเฉินหรือผลกระทบทางจิตวิญญาณของใต้อยู่เฮาไม่สามารถส่งผลกระทบต่อหลานเซนอยู่ได้ แต่หลานเซนอยู่จะมีความสอดคล้องกันมากขึ้นภายใต้การกระตุ้น ของอิทธิพลภายนอกเหล่านี้จิตในมือขวาของอันไตซึ่งอยู่ใกล้กับหน้าอกของเขาเสมอมันเป็นสิ่งประดิษฐ์สุดพิเศษที่เป็นของเขาเท่านั้นเหตุผลที่เขาลงมือเป็นเพราะเขารู้สึกว่าใต้อยู่เฮา ซึ่งไม่มีอาวุธระดับพระเจ้าไม่สามารถหยุดการโจมตีของหลานเซียนอยู่ได้แต่ทว่า เขาไม่ได้คาดหวังว่าแม้แต่การโจมตีของเขาเองก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีของหลานเซียนอยู่ได้อย่างสมบูรณ์ แต่เขาไม่ได้ถอยกลับเมื่อเผชิญหน้ากับหอกเทพเจ้ามังกรที่เข้ามาใกล้ เขาก็ขยับอีกครั้ง ร่างของเขาเปล่งประกายและแสงดาบสีเทาจากดาบของเขาก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งและเขาก็เปล่งประกายอีกครั้งการต่อสู้ระหว่างราชาเทพอันไตก็ได้รับชัยชนะเหมือนกัน เขาอยู่ที่นั่นหลังจากเอาชนะราชาเทพได้เป็นครั้งแรกในฐานะยมทูตเพื่อที่จะล้างแค้นให้กับแม่ของเขา เขาจึงเริ่มต้นเส้นทางท้าทายพ่อของเขาแต่สุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้และตกลงสู่โลกและกลายเป็นคนโง่ในเวลาต่อมาเมื่อเขากลับมายังอาณาจักรเทพอันไตก็ได้เอาชนะราชาเทพอีกครั้ง แต่ตัดสินใจสละทุกสิ่งเนื่องจากการมาถึงของเขาด้วยความพยายามของเขาหลายปีต่อมาในที่สุดอาณาจักรเทพและอาณาจักรยมโลกก็กลายเป็นสองด้านของอาณาจักรเทพที่เขาอาศัยอยู่และอาณาจักรเทพทั้งหมดก็ถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์แต่ในขณะนั้นพวกเขาก็ต้องเผชิญกับความวุ่นวายของเวลาและอวกาศราชาเทพต่างๆก็สิ้นพระชนม์ในภัยพิบัติครั้งนั้นเพื่อปกป้องอาณาจักรเทพ ในท้ายที่สุดเขาเป็นเพียงคนเดียวที่หลงเหลืออยู่และกลายเป็นราชาเทพคนใหม่กิจที่อยู่ในมือของเขาก็ได้รับมรดกมาจากดาวยมโลกมันคือกิจที่แท้จริงของราชาแห่งเทพเจ้าได้เป็นอาวุธระดับสุดยอดที่แท้จริงดาวยมโลกยังมีกิจที่สามารถเข้าคู่กันได้รวมเป็นกิจเก้าเล่มด้วยซ้ำกิจเล่มสุดท้ายยังต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเองซึ่งก็น่ากลัวที่สุดเช่นกันเขาใช้กิจเล่มสุดท้ายเมื่อเขาท้าทายพ่อของเขาในขณะนี้แสงกิจสีเทาหายไปและแสงบนหอกเทพเจ้ามังกรก็จางหายไปมากเช่นกันแต่แสงหอกยังคงเหมือนเดิมและมีแสงเก้าสีจางๆบนตัวของเทพเจ้าแห่งความตายซึ่งกลืนกินรัศมีบนร่างกายของเขาใบหน้าของเขาสงบและเสียงแผ่วเบาดังก้องไปในอากาศดาวยมโลกกลายเป็นกิจและฟาดฟันในขณะนั้นมนุษย์และสรรพสิ่งก็รวมเป็นหนึ่งเดียวและในอวกาศแสงดาบสีเทาก็ฟาดลงมาในทันทีและชนเข้ากับปลายหอกของเทพเจ้ามังกรเข้าด้วยกัน การระเบิดครั้งใหญ่อันน่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นแม้แต่บุคคลที่แข็งแกร่งเช่นใต้อยู่เฮ้าเทพเจ้าแห่งอารมณ์ก็ยังถูกพัดพาไปในทันที ราชาเทพคนอื่นๆในปัจจุบัน ต่างก็ลงมือปล่อยลำแสงที่ปกคลุมสนามรบและป้องกันไม่ให้รัศมีใดๆหลบหนีออกไปได้ เมื่อพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวนี้หลุดออกไปข้างนอกมันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่อาจย้อนกลับได้และเลวร้ายแม้แต่ดาวเทพก็ไม่สามารถทนได้ ในอาณาจักรเทพที่อยู่ด้านหลังของราชาเทพพลังวิญญาณของพวกเขาร้อนถูกปลดปล่อยออกมาภายใต้การควบคุมของถังซานพลังวิญญาณกลายเป็นแสงขนาดใหญ่เพื่อช่วยปกป้อง จากนั้นอาไตก็ถอยหลังและหลางเซียนหยูก็ก้าวถอยหลังเช่นกัน เทพเจ้าแห่งความตายใช้หลายกระบวนท่าต่อเนื่องกันแทบจะไม่สามารถสกัดกั้นการโจมตีจากเทพเจ้ามังกรได้ นี่แสดงให้เห็นว่ามันทรงพลังเพียงใด ในขณะนี้อาไตพึมพำพร้อมกับหรี่ตาลงเล็กน้อย ขณะนี้ยังมีการโจมตีมาอีก จักรพรรดิฉินซึ่งกำลังเล่นกู่ฉินนั่งขัดสมาธิจู่ๆก็เปลี่ยนสีหน้าของเขา ในท้องฟ้าที่อยู่ไม่ไกลเบื้องหน้าเขาจู่ๆหัวมังกรเก้าสีก็ปรากฏขึ้น ปากของมันเปิดขึ้น เช่นเดียวกับเมื่อมันโจมตีใต้อยู่เฮ้าก่อนหน้านี้ แสงหอกพุ่งออกมาจากปากมังกรแม้ว่าแสงหอกนี้จะไม่ทรงพลังเท่ากับแสงหอกก่อนหน้านี้ แต่ก็มีพลังอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของหอกนั้น และมันก็มาอย่างกระทันหันสิ่งที่ทรงพลังที่สุดเกี่ยวกับจักรพรรดิฉินก็คือทักษะในการควบคุมของเขาแน่นอนว่าเขาสามารถต่อสู้ในระยะต่อสู้ประชิดได้ และเขายังสามารถต่อสู้ด้วยความช่วยเหลือจากเชือกได้ แต่ในการต่อสู้ระยะประชิด ความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับเทพเจ้าแห่งความตายอาไต ขณะนี้ร่างสีม่วงปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆต่อหน้าจักรพรรดิฉิน ร่างกายของเขาเปล่งประกายด้วยความแวววาว เขาค่อยๆเหวี่ยงหมัดขวาออกและด้วยหมัดเดียว ท้องฟ้าก็พังทลายลงและแผ่นดินก็แตกสลาย มันโจมตีแสงหอกและให้พังทลายลง แล้วร่างสีม่วงก็ถอยหลังไปสามก้าว ร่างสีม่วงในมือของเขาระเบิดและหักสามครั้ง ก่อนที่จะควบแน่นเป็นรูปร่างอีกครั้ง นี่แสดงให้เห็นว่าหอกนั้นทรงพลังขนาดไหน เทพสมุทรหลานชายของท่านต้องการล้างแค้นผู้มีน้ำใจหรือไม่ ชายที่อยู่ต่อหน้าที่มีร่างสูง มีท่าทางหยาบกระด้างพูดออกมา หลานชายของท่านแข็งแกร่งเฉียบแหลมอย่างยิ่ง และมีความมุ่งมั่นมาก ในตอนนี้สีหน้าของทุกคนก็ดูแข็งเขิม จักรพรรดิม่วงมีคนไม่มากที่ท่านสามารถสรรเสริญได้ จักรพรรดิฉินอดไม่ได้ที่จะยิ้มและพูด ดูเหมือนว่าถ้าท่านไม่สามารถแสดงทักษะที่แท้จริงได้ท่านจะไม่สามารถควบคุมเด็กคนนี้ได้ บุคคลที่ยืนอยู่ตรงหน้าจักรพรรดิฉินไม่ใช่ใครอื่นนอกจากสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของเขา นั่นก็คือสัตว์ร้ายเบฮีมอธ เขาเป็นราชาแห่งสัตว์ร้ายเบฮีมอธ จักรพรรดิม่วงและจักรพรรดิฉินเป็นเพื่อนที่มีสัญญาโชคชะตาเดียวกัน ซึ่งจักรพรรดิฉินจะต้องมีจักรพรรดิม่วง และจักรพรรดิม่วงก็จะต้องเป็นผู้พิทักษ์ของจักรพรรดิฉินด้วย ในขณะที่เขาพูดกู่ฉินในมือของจักรพรรดิฉินก็เปลี่ยนไปและกู่ฉินที่ดูโทรมก็ปรากฏตัวขึ้นบนเขาของเขา สมาชิกเผ่าพันธุ์มังกรในปัจจุบันมีความรู้สึกพิเศษราวกับว่ามีบางอย่างกำลังกดขี่พวกเขาแสงของกู่ฉินของจักรพรรดิฉินสว่างขึ้นราวกับว่าเขาได้พบกับบางสิ่งที่เขาสนใจเป็นพิเศษ เขาดึงสายด้วยปลายนิ้วของเขาและเพลงก็เริ่มบรรเลงขึ้นในที่สุดก็มีปฏิกิริยาจากฝั่งของหลานเซนโยท่ามกลางเสียงสีทองของกู่ฉินพร้อมกับเสียงคำรามต่ำ มันเป็นเสียงที่คล้ายกับเสียงคำรามของมังกรราวกับว่ามีมังกรยักษ์จำนวนนับไม่ถ้วนลอยอยู่บนท้องฟ้าในโลกของจักรพรรดิฉินก็มีมังกรอยู่มากมายในยุคนั้นพวกมันล้วนยืนหยัดต่อสู้กับเขาและด้วยความช่วยเหลือจากเพลงมังกรไม้ตายดังนั้นในแง่ของเพลงมังกรไม้ตายจึงเกิดมาเพื่อเป็นศัตรูตัวฉกาจของเผ่าพันธุ์มังกรการเล่นกูเฉินเพลงมังกรไม้ตายและสมาชิกเผ่าพันธุ์มังกรทุกคนในปัจจุบันรู้สึกถึงความกดดันอย่างมาก ช้าลงและแม้แต่พลังของเทพเจ้ามังกรที่แผ่ออกมาจากร่างของเขาก็น้อยลงให้ข้าลองต่อสู้ด้วยบ้างเรื่องสนุกสนุกแบบนี้จะขาดข้าได้ยังไง ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ